แต่ว่าจังหวะเหมือนจะยังไม่ได้ได้โดน stun ไปก่อนครับแล้วไปเจอด้านในครับตรงนี้เกือบตายครับเกือบเบี้ยครับ
เอาด้านซ้าย
ติดเกียวติดเกียวแฮปปี้บีครับโอ้นึกว่าจะรอดแต่ออมตันยังตามไปต่อยได้ครับแล้วดูครับด้านอย่างเซรอสก็ฟรีครับลิกกี้ก็ฟรีเอาแล้วใครจะฟรีมากกว่ากันตอนนี้ครับแต่กระพัดไปไล่ต่อยครับและเก็บตัวของเกเบรียลมาได้แต่ลิกกี้ยังฟรีกว่าครับและตีแต่ออมตันแล้วลูลิกกี้ครับเลือดยังเต็มแล้วยิงใส่แล้วเซรอสเหลือแค่คนเดียวในการแทงเอาแล้วใครจะลุ้นก่อนครับแล้วจักรพรรดิเหนียวจักรพรรดิเหนียวแต่เซรอสกับลิกกี้แล้วดูครับแนวหน้าใครล้มก่อนแพ้เอาแล้วครับแนวหน้าฝั่งของนับคอยโอจีแพ้ฮะโอ้แล้วเหลือเพียงแค่เซรอสคนเดียวแบบนี้ก็ตัดสินแต่ยิงสวนกลับมาได้และดูครับดวลกันระหว่าง carry และหมดทีมก็เค
ลิกกี้ฟรี โอลาเซลหนาโอลิกกี้ลิกกี้ เฮ้ย เฮ้ยล็อกชิว โอ้ เอื้อ เฮ้ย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  โอ้ โห
โอ จี อารีนาชนะไฟ
โอ้ไปกันเดือดจัดเลยครับทางฝ่าย carry ฟรีแล้วใช่ครับ
mega kill ด้วย
mega kill ของเอลิกี้ฮะ
โอ้นี่เป็น mega kill ครั้งแรกในทัวร์เลยมั้งคะเนี่ย
โอ้
นะพีบีบีเราตั้งใจจะปิดเลยครับ มาขวดได้ได้ก่อเกิดได้ก่อเกิดมาเต่าเอ็กจะเข้ามาเซตตรงนี้กดแข็งไว้ก่อนแล้วมันพีออกขวาออกขวาตีไฟเลี้ยวขวาแต่สุดท้ายเป็นนาฬิกี้ตามเข้าไปเก็บได้ครับแล้วเอียรีนาไม่
ไปนะเนี่ย กดแข่งรอ
trade ใครไปด้วยจะไล่ตามที่เต่าเอ็กต่อเต่าเอ็กฝืนฝืนแต่ไม่ไหวครับตรงนี้สไนเข้ามาไปโดนทางด้านลิกกี้แล้วเก่งใส่ลิกกี้ตรงนี้ยังไม่เป็นอะไรลิตเติ้ลบอยไปเก็บทางด้านเต่าเอ็กได้มากี้ตามมาครับพี่ชายหลบได้ไม่ยอมโดนซีซีเกี่ยวตรงนั้นครับ
เอาเกี่ยวต่อ
แล้วกระโดดใส่เข้ามามัวแต่ซูมมัวมัวแต่ซูมเสียก่อเกิดตรงนี้ต้องถอยมาแล้วไปมากี้ที่รับแทนแล้วมากี้กำลังจะล่วงตรงนี้กดทางด้านล็อกชิลไว้แต่มันไม่ไหวจริงๆมากี้เสียก่อเกิดต่อหนึ่งคนสู้มาแต่มากี้ก็ตายไปเหมือนกันกดเคียวตรงนี้แล้วแต่ว่ามันไม่ทันจริงๆเลยเก่งอย่างเดียวอะ
มีสี่คน
และด้านหลังไปเปอร์อ้อมมา พิชูอยู่ตรงหน้าดันไหมแต่ง้างแล้วครับบาร์กออฟฮันครับยัดทางเข้าซ้ายใส่มาตรงนี้ล้มลงไปสำหรับเต๋าแซดครับแล้วลุกมานะฮะข้างๆน้องแบงค์ออกไปได้แต่ว่ายังยิงฟรีต่อน
แต
ควงอยู่
พี่ชู
ควงอยู่ควงอยู่แล้วยิงอยู่แล้วควงอยู่แล้วยังยิงอยู่ยิงอยู่อย่างนานยังไม่หยุดยั้งครับยังยิงอยู่ยิงอยู่แล้วแก๊สเซิร์ครับลุกขึ้นมาแล้วก็ตายลงไปเสียไปสามฮะทางด้านของ
พี่ชู
พี เอส จี Sport
ป้อมครับเลือดเหลือประมาณ สองพัน ฝืนไหม
แล้วก็ได้มาครับสุดท้ายบาดดี้คิสเด้งพยายามจะปั่นเล่นอยู่ลูกแบงค์เวนออกซ้ายย้ายตัวเองไปแล้วมีทางด้านนอนันตามมาครับแล้วพยายามจะต้องเถียงดูดเลือดขึ้นมาได้นิดหนึ่งแล้วพยายามจะเก็บสแต็กต่อแล้วขึ้นมาอีกทียังเหนียวอยู่แล้วกดแข็งหลบจังหวะยกสไลด์ในแล้วคิดแบกเกอร์ของเต่าที่จะทำให้คุณไม่เหงาแล้วมาสวนแบบนี้เวนอมออกไปได้ด้วยและยังรอดอยู่สำหรับน้องแบงค์และแถลวงหลังมาครับ
เฮ้ย
เอส แอล วาย คิว คิว ไล่ออกไปเลยครับจังหวะนี้ครับสุดยอดจริงๆในทีมเวิร์คของพวกเขาฮะ
เรียกที่ครับ
ไปแล้วเขาล้างไปแล้วต้องออกมาก่อนครับ
เอเบอร์เจ็บจัด
แล้วจะสวนหรือเปล่าจักรพรรดิมาไร่รำตรงนี้ครับจังหวะรุ่นรำถวายไปใส่หนึ่งทีแล้วได้ป้อมมาแต่ว่าจักรพรรดิได้สกอร์เหมือนกันจับหมับมาตรงนี้ไซรอสบอกว่าหมุนติ้วควงพิ้วใส่มาน้องบอยโดนเก็บอยู่ทางด้านหลังถึงสยูชันครับอยู่ครับไคโตตามมาเสริม
ไอโตมา
แล้วใส่ไปที่ตัวของซองจินอูจนได้กลายเป็นเอสจากทางฝั่งของ เค โอ จี
หมดทีมครับผมโอ้โหฮะ
เร็ว
ไคโตะเดียเอลวิ่ง แล้ว
my friend bro
ทันไหม
แล้วขอก่อนตรงนี้ไอ้หมูพีติดอยู่ในวงล้อครับแต่โดน ไปตรงนี้นะบูพี่ตามก่อนแล้วจังหวะสไนด์มาเมื่อกี้ใครได้ครับเหมือนจะเป็นทางฝั่งของ
เหมือนจะเป็น
เค แอล จีหรือเปล่าครับนั่นเลยครับตัวของทางอเวสแย่งมาได้ด้วยแล้วเล่นมาที่บ็อกเซนโยนไล่มาจากทางทีมงานอย่าง
เคจี
ดี เอส แอล ครับ กียังตียังตีใครโตตามมาช่วยเสริม damage แวะเพื่อนๆมาแล้วหมายเฟรนมาช่วยตีแล้วทางฝั่งเจเซนเสียก็เกิดเกิดขึ้นไปแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ตัวนี้น่าจะรอดยากอย่างแน่นอนเสียไปถึงสี่ตัวสำหรับฝั่ง เค แอล จี อ่าทารอนครับ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย